าะพันธุ์ต้นฟ้าทะลายโจรกันนะครับ
จิ๊บสวัสดีครับ มาพบกับช่อง Goatzii วันนี้เราจะมา เพาะพันธุ์ต้นฟ้าทะลายโจรกันนะครับ ต้นที่เขาบอกว่าจะช่วยเรื่องเพิ่มภูมิคุ้มกันรักษาหวัดต้านโควิดนะครับ ครับ อันนี้คือต้นฟ้าทะลายโจรนะครับ นี่ คือเราไปขุดมาจากหน้าบ้าน <laughs> ซึ่งมันลืมไปนานแล้วนะ อ่า แล้วเราก็จะมาเพาะชำให้มันแบบเยอะๆ ไม่รู้มันจะขยายพันธุ์ได้ป่ะ เดี๋ยวลองดู ปกติเห็นแต่ในทีวีเขาใช้เม็ดกัน แต่เดี๋ยวเราปักชำดูว่ามันจะขึ้นไหม ก็เดี๋ยวรอดูนะ เนี่ยเราปักชำไปแล้วล่ะตามนี้
อืม
ก็เดี๋ยวรอขยายให้เยอะๆ อันนี้คือดินขี้นะทุกคน อาจจะเป็นขี้วัวขี้ควายหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ล้อเล่นมันเป็นดินหมัก โอเค เนี่ย ง่ายๆเลยเราก็แค่ไปตัดมันตัดแบบเฉียงๆนะทุกคนเนี่ย มันจะเหลือให้ตัดอีกไหมเนี่ย
ก็บอกว่าเอาต้นเดียวนิดเดียว
เนี่ยนะทุกคนเราก็ตัดแบบเฉียงๆอย่างนี้นะ จิ๊บ แล้วเราก็เอามันมา แล้วเราก็เด็ดใบใต้ออก ต้องเบาๆหน่อยนะต้นมันเบาบางแล้วเราก็เสียบมันไว้กดมันแน่นๆนะทุกคน ก็เดี๋ยวรอมันออกนะทุกคน
ไป
เดี๋ยวเราจะมา เอ่อ เพาะต้นออมเงินด้วยนะ แล้วก็ต้นพลอยชมพูป่ะ พลอยอะไรวะ
อืมพลอยชมพู
พลอยชมพู เดี๋ยวเราต้องตัดมันก่อนนะ เลือกตัด นี่ ไม่รู้มันจะขึ้นไหม ไม่เคยด้วยต้นเนี้ย ลองดูกันแล้วกัน
ใบเดียวก็พอ
ต้นมันเล็กอ่ะ อืม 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 ต้องแน่นๆนะทุกคน โอเค อันไหนอีก นี่ พลอยชมพูเอาใบใหญ่ๆเลย
เฮ้ยใบใหญ่เลยเหรอ
เออ ใบด้านล่างนี่เลย ปาบ เดี๋ยวนะ มันจะขึ้นเปล่าวะ
ไม่รู้ มันเหลือแค่ใบเองนะ
ไม่รู้ว่าเคยเห็นคนเขาเพาะกันอย่างเงี้ย
มันจะขึ้นเหรอ ไม่ใช่เหี่ยว
เป็นการลองนะทุกคน การเรียนรู้
พอแล้ว
อีกสักใบไหม
พอแล้วมันมีก็มีอยู่แค่เนี้ยเอง <laughs> เอาไปหมดเลยเหรอ
นี่ไงอีกสักใบหนึ่ง ใบไหนดีเลือกมา นี่นี่นี่ใบนี้ดีกว่า ไม่ไม่ไม่ใบนี้
อุ้ยมันน้องเพิ่งเกิดเองนะ มันใบด่างโอ้ย ไปแล้ว
มันคือการเรียนรู้
มันเป็นใบด่างอะเนี่ย
นั่นแหละ ถ้ามันเกิดมันก็จะได้ด่างไง
แล้วทำไมไม่เกิดล่ะ
มันก็ตาย
เสียฟรี
อืม นี่นะทุกคนคะน้า เดี๋ยวเราจะมาปลูกคะน้ากันด้วยเนาะเมล็ดคะน้า ตามจริงเราซื้อมาเยอะอยู่อะ นี่นะทุกคนเมล็ดคะน้าจะเป็นอย่างนี้นะ เห็นป่ะ ในกล้องเห็นป่ะไม่รู้
เดี๋ยวนึงนะ เห็น
เดี๋ยวเราจะปลูกมัน
อืม
เราทำให้มันเป็นหลุมก่อน หย่อนลงหลุมไปเนาะ ชุบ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  แล้วเราก็กลบ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาดินมาโรยอีกที ทำเทาบูไว้ก่อน แล้วก็จุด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  แล้วก็กลบ อันนี้ก็จะเป็นแปลงคะน้าของเราเนาะ คือเราอาจจะปลูกให้มันเป็นก้าขึ้นมาก่อนน่ะ แล้วเดี๋ยว เราถ้ามันโตแล้วเราจะย้ายค่อยว่ากัน เนาะ ทุกคนมา เดี๋ยวเราลงในนี้ด้วยเนาะ
โรยไปเลยไม่ได้เหรอ
โรยไปเลยได้ แต่ว่าเราจะรู้ได้ไงว่ามันตรงหลุมที่เรากำหนดไหม
อ้าวก็ ก็ปัดปัดเอาไง
เริ่มไวแล้ว
เออโรยไปเลย
เดี๋ยวเรามารู้กันว่าเจียไต <laughs> จะเป็นยังไง เมล็ดพันธุ์ได้คุณภาพไหม เราต้องระวังไอ้พวกนกมากินด้วยนะ ปลูกไว้ในที่ร่มนะทุกคน แล้วก็รดน้ำบ่อยๆ ช่วงแรกๆ คือกลัวอย่างเดียวกลัวมันแบบว่าเวลารดน้ำแล้วมันจะกระเด็นนะ เอ๊ะ ไว้ตรงนี้แล้วกัน คะน้าต้นอ่อน สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วทุกคน เดี๋ยวเราลากันไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดติดตามช่อง Goatzii ด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย ไปละ
เดี๋ยว ถ้าทุกคนอยากรู้ว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดก็
เออ
ก็รอดูนะทุกคน
subscribe ด้วย เออเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดู
เออกด subscribe นะทุกคนใช่
มันจะเห็นเนาะเวลาคลิปเรามาใหม่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคน อ่า นี่ต้นไม้ที่เราปลูกเนาะ ประมาณ อ่า อาทิตย์หนึ่งก็ได้ โตขนาดนี้แล้วนะทุกคน ดูสิทุกคน เราจะได้กินกันแล้วเนาะ มันคือผักคะน้านะทุกคน เต็มเลย สองแปลงเลยทุกคน เต็มไปหมดเลยเนาะ นะฮะ ดูทุกคนสูงอยู่นะ เต็มเลย อันโน้นด้วยนะทุกคน นี้กำลังจะขึ้นแล้วเนาะ